Reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the roads cross the distance in your eyes, across this new divide.
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมนายข้าวปั้นเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับ part 3นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
โอเควันนี้ ก็จะมาเป็นไกด์นำทางเหมือนเดิมนะครับมานี่เลยครับตามผมมาครับคุณปั้น
เนี่ย
เดินเป็นไลเฮดไล่ลาไล่ลาเวบิไลลา
พอเหอะเดี๋ยวกูได้เป็น Slender อยู่สปิน
ฮะ
โอ้ยเฮียเฮียมาแล้ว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  โอ้ยเฮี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 ยวิ่งเร็ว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 
โอเคครับอะไรครับคุณปั้น
นะคลิปนี้ทำไมไม่กรีดกันเลยวะ
ตามผมมา ไม่รู้ครับ
โอ้กูมาเจอสถานที่เดิมอีกแล้ว เอาไงดีวะ
ตามไปครับตามผมมา
ไปเหมือนเดิมเลยหูฟังกูยิ่ง สุดๆอะ ใครทักอะไรมาวะ ในกาลีน่ากูเนี่ย
ช่างแม่ง เฮ้ยต่อเลยปั้น ไปเลย
ไปเลย เก็บกระดาษแล้ววิ่งเลยนะมึง โอ้โห
โอ้
กูไม่สนกูไม่สนกูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อน
ไม่สนใจ
กูวิ่งก่อนเออกูเห็นมันตัวมันอยู่ แอบหลังเสาเว้ยแอบหลังเสา
ไม่รอดแล้วแหละไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้วไม่รอด
เฮ้ยมึงตายยังวะ ไอ้ปามึงตายยัง
ไม่รอดแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ยตายไวจังวะ
ไม่เรียกว่าความตายแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งมึงให้กูเล่นอยู่คนเดียวไอ้สัส ไอ้เหี้ยแม่งโทรใครโทรมาหาวะ
ไปด่ามันเดี๋ยวผมไป เดี๋ยว ช่างมันนะครับไอ้เกย์ครับไอ้ไก่เนี่ย
โอ้ยใครโทรมาหากูวะ
นี่คุณปั้นก็ใช้โปรแกรมแฟลชในการใช้ cast เกมนะครับ ไงก็ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกดแชร์ช่วยกดเลือกนฤนาถสว่างอารมณ์นะครับ
ไอ้เหี้ยแม่งพูดชื่อกูไอ้สัสใครทักหาเลยมาวะ เออสำหรับเพลงนี้ผมขอไปก่อน
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยไหนวะ
ให้ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย นี่จ้าเพื่อนรัก
โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีกูนะ